Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับรีวิว ID ตัวที่ 297 นั่นเองนะ อีกแค่ 3 ตอนเท่านั้น เราจะขึ้นสู่ตอนที่ 300 เลข 3 แล้วนะ มาไกลมากกับซีรีส์นี้นะ วันนี้เราก็กับ ID ของคุณป่าตองนั่นเองนะ นี่เลยนะฮะ เป็น ID ที่พาผมมาขึ้นที่สูงสุดๆนะฮะ มาอยู่ที่จุดสูงสุดของเมืองฟอนเทน โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ยยังไม่สูงสุดว่ะ สูงสุดต้องตรงยอด เฮ้ยหล่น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 เกือบหล่นนะ ก็เป็นเจ Xianyun นะพร้อมกับหนังสือฟาโมหนึ่งเล่มนะเอามาโชว์นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีนี้จะมีตัวอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมขอดูตัวนี้ก่อนโอเค ก็มีบ้างนะ มีบ้างแหว่งบ้างตามภาษา ID กลางๆทั่วไปที่เอื้อมถึงนั่นเองนะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีขิง ID เลยนะใครเปิด C6 ชิโอริก็ inbox มาได้นะ เดี๋ยวผมแทรกคิวให้เป็นกรณีพิเศษเลยนะ <laughs> คือรู้สึกห่างหายขิง ID มานานแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ID นี้มีอะไรบ้างแล้วเราจะสามารถปรับอะไรให้เขาได้บ้างนะหรือเราจะแกงอะไรเขาได้บ้างนะ ก็ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ด้วย ถ้าใครไม่ได้กดเดี๋ยวฝากด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ID Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ โอเค ก็ถ้าใครที่อยากจะเปิดชิโอริใน patch 4.5 เนี่ย ก็สามารถใช้บริการเติมเพชรจาก Golden Term Game ได้เลยนะ เติมบนเว็บเร็วมากๆเลยนะ จะบอกให้นะครับผม ลิงก์ต่างๆอยู่ที่คำอธิบายของคลิปนี้แล้วนะ อ่ะ มาไล่ดูกันเลยว่า ID นี้มีตัวอะไรบ้างนะครับผม Xianyun ถือฟาโวขัด 3 นะ เซต4ลม 40 พรสวรรค์ก็กลางๆนะ แต่จะว่าไปเล่นกับใครอะเล่นกับเซียวเหรอ ก็น่าจะเป็นเซียวนะ ดูไปไม่ค่อยมีตัวอื่นเลย มีพวก Hu Tao อะไรเงี้ยเฮ้ยมีว่ะ อาจจะได้หรือเปล่า แต่นี่น่าจะเป็นแบบ Hu Tao C0 น่าจะโอเคนะ Hu Tao พรสวรรค์เต็มเลย แต่ใส่ชิเมนาวะเหรอโอ้ยชิเมนาวะก็ได้นี่หว่า ชิเมนาวะบวก damage กระโดดตีได้ด้วยนะ แต่แค่กด burst ไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อน6 300โอ้โหได้ทดไว้ในใจว่าเล่นตี้ Xianyun Hu Tao ได้ เมื่อกี้ผมเห็นฟูรินะแวบๆด้วยนะ โอเค แต่ Xianyun ก็ยังไม่ได้แบบเหมือนกับว่าปั้น full มาก แต่ว่าก็เป็นตัว support อะก็คือได้แหละ เซตสี่ลมก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับผม มีเนเวียถือสเปนสปายแล้วก็เป็น artifact ฮะ เดี๋ยวนั้นเนเวียเขาไม่ใส่อันนี้กัน oh my god เขาไม่ใส่อันนี้ก็ไม่ใช่เหรอ ใส่เซตเลือดเพิ่มเลือดลดทำไมอะใช่ปะปกติเนเวียจะใส่เซตประจำตัวหรือไม่ก็เป็นแบบบวก attack ไปเลย แต่ว่าอันนี้มันบวก normal กับใช้ attack เนเวียไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำอันนี้คือเกง lakoi หรือเปล่าหรือจงใจผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วเนเวียสายยืนตีเหรอ แต่อัตราส่วนทำได้ดีนะ แต่งงกับเซต artifact นิดหน่อย <laughs> อุ้ย แล้วแบ่งดาบนี้กันคนละอันด้วย เจอสเปนสไปอีกอันนึง อิโตะใส่เซตบวก defense ก็ใส่เซต damage หินโบนัส ไม่เคยเห็นอิโตะตัวไหนปั้นอย่างนี้มาก่อน oh my god ปกติใส่4 def ถ้าจะล้วนๆเลยนะ ไม่เคยเห็นแบบเอาเซตนี้มายำเลยอะเจ๋งว่ะ ยังไงครับเนี่ยนาฬิกา defense กับดอกไม้เนี่ยเอามายำด้วยนะแล้วก็โกโลก็มีตรงเซตอยู่ทำไมไม่แย่งโกโลมาวะนะถ้ามีตรงเซตอีกอันนึงนี่ตลกนะมีจริงด้วยเนี่ยอยู่ที่หยุนจินนะอะไรอะ ผมเปลี่ยนให้ไหมเปลี่ยนให้แล้วกันสงสารอิโตะไงไม่รู้เอาดอกไม้มาเถอะถึงจะไม่ได้เล่นก็ตามเนี่ยเอาให้ครบหน่อยเถอะคือผมว่าไอเนี้ยไอ4ชิ้นของอันเนี้ยมันดีเกินไปนึกออกปะมันเนี่ยได้ทั้ง def ได้ทั้ง damage bonus เพิ่มอย่างเงี้ยมันดีเกินไปสำหรับอิโตะนะผมคิดว่านะแล้วอัตราส่วนใดๆก็ยังโอเคนะถึงแม้จะไม่ได้เล่นอิโตะแต่ก็เมื่อกี้เห็น artifact แล้วมีความแบบ นี่อีกแล้วแต่นี้ยังรับได้นะอัลเบโดเซนนี้ยังโอเคใส่ golden top นี่ก็ดีนะเอาจริงจริงอัลเบโดใส่4 golden เลยได้ไหมนะโอ้ได้นะเนี่ยอัลเบโดใส่4 golden นี้ได้เลยนะ จงหลีเลือด 50,000 โอเคคาซึฮะ Iron Sting EM 900 กว่า4ลมโอเคเนี่ยคาซึฮะ C0 เนี่ยมันแบบง่ายๆปั้นง่ายๆใช้ได้ทุก ID นะผมชอบมาก เซียว6 7 C1 นะเป็นกลุ่มดาวตัวแรกในคลิปนี้นะฮะมันถือว่าเป็นกลุ่มดาวปริศนามาเซียว C1 ใช่ดิมันจะไปเปิดเซียวเพิ่มทำไมมา1อันเนี่ยใช่ไหมนี่ก็นับเป็นกลุ่มดาวปริศนานะครับทุกคนนะมันปริศนามากเลยในบรรดาตัว5ดาวทุกตัวเปิดเซียวอย่างจีนนี่พอเข้าใจมันหลุดเลนมามียูล่าด้วยนะหลังๆเราข้ามนะยูล่านะ การยูหลังๆก็เริ่มข้ามแล้วเพราะว่าแบบคือทุกคนก็มีหมดแต่ว่าไม่ค่อยมีใครเล่นเท่าไหร่นะการยูนะอายากะถืออุ้ยดาบ quest ป่ะเนี่ยโอ้อายากะถือดาบนี้ว่ะโอเค เอ้าแมวอยากโชว์ตัวเฉยฮัลโหล ฮัลโหลโหอยากโชว์ตัวจริงจังมากเอามาดูอายากะต่ออายากะไม่มีดาบอเมโนมาด้วยซ้ำเดี๋ยวนะผมมองผิดหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ได้ปะ damage dealt by Elemental Burst เพิ่ม 16% อ๋อแต่นี้มันเพิ่ม crit rate น่าจะล้นไปไม่ได้ craft ดาบอเมโนมามาให้อายากะนะไอดีนี้นะไปใช้อันนี้แทนอันนี้ได้ไหมอ่ะ อันนี้เฉยๆมากเลยผมว่าอันนี้ดูไม่ค่อยดีนะมันแค่ปล่อยพลังงานออกมาเพิ่มนะถ้าให้คอมเมนต์อายากะผมว่าอาวุธน่าจะต้องหาให้นิดนึงจริงๆ craft ดาบให้น่าจะดีกว่าไอ้ดาบนั้นอะไอ้ดาบเอนาซุมะแล้วก็ artifact ก็ตรงอยู่แล้วนะครับผมพรสวรรค์680นี่ยังอัพได้อีกเยอะเลยนะแล้วก็อัตราส่วนไม่แย่นะ3 4 208นะแค่เปลี่ยนดาบน่าจะโอเคขึ้นมากๆเลย ไซโน โอ้โหไอดีนี้อาวุธ budget ดีวะเนี่ยโอ้โหผมไม่เคยเห็นไอ้ยาเอถือ Solar Pearl เลย Solar Pearl 4อันเวล90ต้อง4อันด้วย what โอ้โห3อันผมดูผิดโอ้โหมันสีเดียวกัน Solar Pearl 3อันแล้วก็เยอะอยู่ดีเฮ้ยสมุดพี่นิวขัด2 what สำหรับไอดีที่ดูมาประมาณ10ตัวแล้วเป็น budget หมดเลยอยู่ๆไปเจออาวุธ5ดาวขัด2นี่ก็ตกใจเหมือนกันนะทุกคนนะเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปแล้วกันไอ้ยาว่าไรเด่นก็มีว่ะ หกจงหลีขัด2 oh my god ทำไมกดคำว่านี้ไม่เห็นนะเนี่ยมายังไงวะเนี่ย Vortex One Creature เลข2หูกับไอดีที่ดู budget ขนาดนี้ไม่เปิดกลุ่มดาว5ดาวสักตัวแต่เปิด6สีทองนี่2อันนี่คืออะไรกันครับมันเป็นปริศนาเหลือเกินไรเดนก็ไม่มีกลุ่มดาวด้วยมาดู stat ไรเดนหน่อยเอ้ยแต่ไรเดนเขาโหดอุ้ย Energy Recharge โคตรล้นเลยอันนี้ล้นไปนะอันนี้เยอะเกินอันนี้เยอะเกินจริงดูจาก Energy Charge แล้วถ้าผมเปลี่ยนนาฬิกาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ที่ออฟลองเป็น Energy Recharge หนักๆก็น่าจะยังพอดีอยู่เลยนะอันนี้ได้ปะแต่นี่น่าจะน้อยไปหน่อยจะเหลือ250เฮ้ย259ก็ไม่แย่นะ ไปดันออฟลอง Energy Recharge เพิ่มจากที่อื่นได้ปะวะนะขอดูก่อนเริ่มมันหัว crit rate Energy Recharge เยอะกว่านี้มีปะเฮ้ยอันนี้ไงนะดอกไม้อะดอกไม้ Energy Charge เยอะแล้วขนนกอะขนนก Energy Recharge เยอะกว่านี้มีปะเอ้ยมีโอ้ยแต่ชิ้นนี้บวก HP เยอะว่ะเขาคงอยากให้เย่หลันอะเฮ้ยแต่อันนี้มา perfect เลยเนี่ย264อ๋อไม่ต้องเยอะกว่านี้หน่อยนึงวะ ดูเหมือนเปลี่ยนหมวกเมื่อกี้จะตอบโจทย์สุดแต่ crit rate crit damage จะหายไปหรือเปล่าเปลี่ยนจาก 5.2 เป็นเนี่ย 15.5 crit damage ลดลงนิดเดียวเองเอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้ perfect เลยแต่ทำไม crit rate 56 เองล่ะ ชิ้นอื่นไม่ค่อยมี crit rate แล้วผมไปเปลี่ยนอะไรไปเนี่ย แต่ทุกอย่างก็เหมือนเดิมใช่ไหมอ๋อนี่ไงนาฬิกาอันเก่ามันมี crit rate ห้อยอยู่เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ดีมากเลยนะเพราะว่าประเด็นคือใส่นาฬิกา attack เปอร์เซ็นต์แล้วทำ ER ถึง 270 ได้นี่คือเป็นไรเดนที่น่าจะแรงนะอันเนี้ยคือถึง crit rate crit damage มันอาจจะดูไม่ได้ล้นเท่าบาง ID แต่ผมว่ามันก็ 56% อัตราส่วนดีมากแล้วก็เป็นนาฬิกา Attack ด้วยคือไรเดนทั่วไปอันนี้จะเป็นนาฬิกา ER นะเป็นด้วยไฟฟ้าด้วยผมว่าแรงนะแต่ว่าเป็น C0 ถ้าเป็น C2 จะแรงกว่านี้อีกอันนี้ปรับให้แล้วประมาณนึงนะครับเครื่องฉิงข้ามไปกันนะ นาฮิดะถือสมุด Sacrificial ขัด 5 โอเคโอเคนะ EM 800 กว่าได้เลยทินาลีมี Skyward Harp โอเคเล่นได้นะเนี่ยเล่นได้เลย C1 ด้วยนะครับผมฟูดินะถือดาบเจดโอเคดาบเจดโอเคมากๆเลยได้เลือดเพิ่มแต่ทำไมเลือดแค่ 33,000 เองอะเลือดฟูดินะมันต้องขั้นต่ำ 35,000 ไม่ใช่เหรออย่าบอกนะนาฬิกาอ๋อนาฬิกา HP คนโน HP 10% ดอกไม้อ๋อนี่ไงดอกไม้ไม่มี HP เลย เปลี่ยนไหมอะอันนี้ crit rate 18% เปลี่ยนเป็นอันนี้ไหมอะโอ้ยทุกคน อันนี้ crit rate 17% โคตรเยอะโคตรเยอะดอกโอ้ยดอกไม้บ้าบอ crit rate 17% อุ้ยดีมากเลยอะพอเปลี่ยนมาแล้วดีมากเลยอะเลือดเพิ่มด้วย crit rate 93% เช็ดเคโอ้โหอย่างดีอะอุ้ยผมอย่างชอบเลย crit rate 93% เนี่ยแต่เลือดยัง 34,000 เองได้ HP อีกนิดนึงนี่ดีมากเลยแต่ว่าผมว่าพอแล้วผมว่าค่อนข้างโอเคมากแล้วตอนนี้พอเลือดมันเยอะขึ้นกว่าเมื่อกี้นิดนึงเนี่ยโอเคแล้วตอนนี้ใส่ตี้2น้ำก็เกินละเกินไปละพี่นิวนี่พี่นิวกลุ่มดาวเท่าไหร่อุ้ยไม่เปิด C1 วะ ไม่เปิดหนังสือแค่อันเดียวพอแล้วไปกด C1 มาสักอันหน่อยแล้วครับผมบอกแล้ว C1 โคตรดีเลยนะที่มันกันกระแทกได้อะ C1 นูเลตมันกันกระแทกอย่างไรเด่นโคตรโหดแต่โอ้โหแต่ตัวนี้ก็น่าจะโหดเหมือนกันถึงแม้ crit rate จะดูดันได้อีกหน่อยนึงสมุดขัด2อะคิดดูแล้วกันโอ้โหสมุดขัด2มันบ้าบอมากเลยนะมีนิโลนะถือ Sapwood Blade เลือด 57,000เลือดน้อยไปหน่อยมั้ง มีพี่โตนะพี่โตที่ผมแกล้งไปคือพี่โตนี่แบบควรข้ามมากช่วงนี้พี่โตไม่มีที่ยืนเฮ้ยมีธนูเย่หลันด้วยว่ะเฮ้ยไอดีนี้มันดูมีเสน่ห์ดีนะทุกคนว่าไหม ไอดีนี้มันดูแปลกๆเลยนะมันดูมีอะไรแบบไม่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยผมชอบมากเลยเหมือนอารมณ์อยากจะเปิดตัวไหนก็เปิดบางทีก็มีอาวุธแปลกๆโผล่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลุ่มดาวไม่มีเลยแต่ว่ามีอาวุธโผล่มาตลกดีเป็นไอดีที่ดูแล้วบันเทิงดีนะเนี่ยโคโคมิก็มีแต่เขามี5ดาวเยอะนะเขามีหลายตัวมากเลยนะเนี่ยมีเดเฮียเวล90ด้วยโอเคโยมิยะนะเมื่อกี้เห็นโพลาสตาร์นี่ พลสตาร์เป็นธนูที่ผมหลังๆผมเห็นหลายไอดีมากเลยนะเพราะอะไรวะมันชอบเล่นทาราเกียกันเหรอผมเองนี่ไม่ค่อยถูกกับตัวนี้เท่าไหร่สังเกตว่าผมไม่เคยเลือกเลยเพราะอะไรมันต้องเล่นกับเซียงหลิงอ่ะผมค่อนข้างเบื่อเซียงหลิงสุดๆไปเลยอยากได้ตัวธาตุไฟตัวใหม่แล้ว โอเค ประมาณนี้แล้วกันเราไปลองเล่นกันดูเลยดีกว่านะฮะโอ้ยเขาเคลียร์ดาวเต็มแล้วด้วย อ่ะโอเคมาดูกันคืออันดับแรกเนี่ยพี่นิวเนี่ยผมเล่นแน่นอน ตี้พี่นิวเนี่ยเล่นแน่นอนเราเล่นตี้พี่นิวห้องบนไหมผมอยากเล่นในนี่จังเลยห้องบนอ่ะไอ้ตี้ Hu Tao อ่ะเดี๋ยวนะเอา Hu Tao ดีกว่าเนี่ยเป็น Hu Tao แล้วก็ Xianyun แล้วก็ฟูรินะใช่ปะ Hu Tao Xianyun ฟูรินะก็ปู่จงได้ไหมเนี่ยเอาแบบ safe safe แล้วก็อันนี้เอาเป็นพี่นิวโคโคมิคาซึฮะนี่เถื่อนอยู่นะเนี่ยเห็นตี้นี่ก็ดูเถื่อนอยู่นะแต่เดี๋ยวนะเอาพี่นิวไปเจอกับแก๊งนี้มันจะไม่แบบจิตหงุดหงิดอีกใช่ไหมเอาธนูเอ้ยรู้ละเดี๋ยวคนหาว่าเราไม่เข็ดเอาธนูไปตัวหนึ่งนี่เย่หลันโมโนน้ำนี่เราเล่นตี้โมโนน้ำเลยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวนะแต่เย่หลันมันเข้ากับพี่นิวไหมเนี่ยเวลาฉีดเลเซอร์มันจะมีลูกเต๋ายิงปะแต่พี่นิวถืออาวุธขัดสองคงไม่ต้องกังวลมั้งตัวฮิวเราก็มีคงไม่ต้องคิดมากมั้งถือว่าแค่เอาตัวธนูไปยิงบอสเฉยๆไอ้บอสหนอนๆเนี่ยคงเจอพี่นิวยิงตายหมดได้อะผมว่าตี้นี้ได้แหละคือผมว่าค่อนข้างติดใจตี้ไอ้นี่นะตี้เนี่ยตี้ที่เล่นอยู่เนี่ย Xianyun Hu Tao เนี่ย ค่อนข้างติดใจมา พี่นะมาก่อนปึ๊บ Xianyun มา ป๊าบ1 2 3ลง Hu Tao ขึ้นขึ้นลงป๊าบขึ้น นี่ไง70,000ไปนี่ นี่รู้เปล่านี่หายไป1ตัวก่อน หมดอ่ะเซตใหม่ นี่ฟูรินะเสกใหม่ เราแทงก็ได้นี่เราไม่ต้องกระโดดก็ได้นะถ้า ไอเซียนอยู่พนักงานไม่มาเราแทงกระโดดเอานี่ เรียบร้อยนะครับผม เป็นไงการประยุกต์ใช้ของเรา นี่เลยจงหลีพี่จงหลีลงหน่อยนี่ แข็งมาหน่อยไอ้พวกเนี้ย 2 3ลงปั๊บ Hu Tao มากระโดด ลงเบอร์เจียนโดดลง ลง ลง เฮ้ยเหมือนน้ำหมดว่ะ <laughs> น้ำหมดน้ำฟูรินะเหือดแห้ง แต่ก็แรงมากอยู่ดีนะแต่ก็แรงมากอยู่ดีนะจะตายแล้ว เอาใหม่ นี่เรียบร้อย เรียบร้อยเอ้ยไม่ช้าไม่ช้านาทีนิดๆเองโอ้โหสุดยอดสุดยอดได้เรื่องได้เรื่อง ถือว่าได้เรื่อง เอามาเอาตัวอื่นเล่นก่อนแล้วค่อยเอาพี่นิวเล่น เล่นก่อนแล้วก็พี่นิวมาพี่นิว โชว์สมุดขัดสองหน่อยดิ โชว์สมุดขัดสองหน่อยเอ้ยอย่าเพิ่งโดนขัดนี่สมุดขัดสอง ปีด เอาอีกปีดเอ้ยเนี่ยไม่เปิดเนี่ยไม่เอางบเปิดอาวุธมาเปิดกลุ่มดาวก็อย่างนี้แหละครับผมเห็นไหมเนี่ยมันกระตุก นี่แน่นี่แน่โอ้โหเป็นไงล่ะนี่ นี่ชาร์จเหรอชาร์จพลังเหรอนี่จะให้หลานยิงหน่อย ให้หลานยิงหน่อยนี่ นี่ยิงหน่อยยิงหน่อยลวนยิงให้ลวน ลงมาลงมาอ่ะพี่นิวมาขอเน้นๆรอบนี้มันชาอยู่ ขอเน้นๆนี่โอ้โหเน้นจริงเน้นจริง 40,000 40,000เน้นจริงอุ้ย จีมันจีหอยมัน จีหอยมันพี่นิวจีหอยมัน โอ้โหเรียบร้อยโคตรแรง เหมือนคาซึฮะนี่ช่วยได้เยอะนะรู้สึกเหมือน buff แรงอยู่นะเนี่ย ป่ะ ใช่เหอะบอกที เรียบร้อยโอ้โหหนอนตัวแรกเราผ่านไปได้เราผ่านหนอนตัวแรกไปได้ทำไมผมชอบเอาพี่นิวไปยิงบอสวะ แปลกๆไหมทำไมไม่เอา Hu Tao ไปสู้บอสบ้าง ไปขึ้นเลยครับผม ปั๊บ1 2 3ลงทีหนึ่ง Hu Tao มากระโดดลงกระโดด ลง ลง แรงแรง นี่แน่ให้โดนตะเข้หน่อยนี่ เบิร์ดอัดซะหน่อย 5,000 เนี่ยหูโคตรแรง รอเล่นนะประชด นี่ นี่เอาหน่อย เรียบร้อยเปิดไหมนี่ต่อมาขึ้น ลงขึ้น ลง ลงครับผม ลงครับผม นี่ซ่าเหรอแมงป่องเรียบร้อยตายหมด ตายหมดจริงๆอะ ตายหมดไม่ต้องเล่น นี่นี่พุ่งเอาพุ่งเอาก็ได้โอ้โหสนุกไหมรู้สึก Hu Tao ขึ้นก็ตีนี่แหละมา ไปต่อกัน ไอตัวเนี้ยผมเกลียดสุดละผมเกลียดกว่าตัวเมื่อกี้อีกตัวเนี้ยมุดเก่งมาก ไม่เป็นไรเราเอาเย่หลันมา นี่นี่นี่ขอยิงหน่อยขอยิงปีขึ้นก่อนนี่ นี่ขอยิงนิดนึงขอยิงนิดนึงเหอะนิดนึงก็เอา มาจัดเต็มจัดเต็ม จัดเต็มขอยิงชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่ง โอเค พอได้พอได้ มาไหนอีก โอ้ยผิดผิดผิดอย่างนี้ผิดละอย่างนี้ผิดละ อย่างนี้ไม่ดีละ ไอ้หนอนตัวนี้มันแบบมุดเก่งจริง ขอลองเมื่อไหร่จะไม่เจอมัน นี่โซเวอร์ไป ล่วงมา โอเค ยิงไปนี่แหละนี่แหละเน้นเน้น เอาเฮ้ยพี่นิวพี่นิว เอาพี่นิวฟองน้ำหมด <laughs> บริหารฟองน้ำไม่ดี แม่งตื่นเลย โอ้ยทันไหมเนี่ยห่วย บริหารฟองน้ำห่วยแตกไปหน่อยเมื่อกี้ โอ้ย อุตส่าห์ใส่ตัวน้ำมา3ตัวพลังงานไม่พอ น่าเกลียดมาก มา เยหลานวิ่งเข้าไป ปั่นทีนึงพี่นิ้วมายิงทีนึง เอ้ยน่าจะทันน่าจะทันน่าจะทัน ถ้ามันใช้ท่านานๆอีกทีนึงอะ
Quietly now.
เดี๋ยวรอมันใช้ท่านั้นก่อน20 วิ ผมว่าทันนะ ใช้ท่านี้แหละเอาซะเบิร์ดพวกมัน น่าจะทันน่าจะทัน น่าจะทันน่าจะทันน่าจะทันอ้าย7โอ้ยไม่ชอบตัวนี้เลยมันยิงไม่สะใจแต่ไม่เป็นไรเราก็ทันอยู่ดีเพราะว่าเรามี Hu Tao แบกเป็นไง Hu Tao นี่แบกมาก Hu Tao ห้องแรกนี่แบกมากบอก เนี่ย Hu Tao สุดที่รัก มาคุณนี่นะเราไปกันต่อนี่ เอาพลังงานไม่มาว่ะพลังงานมาแล้วเอาแล้วอึ๊บ ฮึบขึ้น ลงครับผม ลงครับผม นี่โอ้ตายแล้วหนึ่ง โอ้โหเลยว่า150,000เมื่อกี้ผมเห็นเลข150,000ครับผม โอ้โหมันต้องอย่างนี้ดิ โอ้150,000เลยอ่ะ คิดดูแล้วกัน หมดขนาดไหน นี่เก็บพลังงานหน่อย มาแล้ว มารู้กันแล้วมีเท่าไหร่ นี่ 70,000โอ้โห110,000 80,000โอ้โห ตีนี้ผ่าน จัดให้เป็นตีโปรตีใหม่ มาส่วนตัวนี้ก็ได้เวลาจี ได้เวลาจีนะฮะจีนะฮะจีนะฮะนี่โอ้โหเน้นๆนะฮะ ธนูเหรอมึงกูเอามากูเอามามึงยิงกูเหรอ นี่กูเอาตัวธนูมาให้รู้ให้รู้ นี่ลงมาซะดีๆ
About to get dicey.
นี่ลงมาเลยนะฮะ ลงมาเลยให้พี่นิวชาร์จซะดีๆให้พี่นิวชาร์จซะดีๆนี่โอ้โหจัดไปดีทีละ 40,000จัดไปดีอีกทีนึงอีกทีนึงนี่ นี่โอ้โหเน้นๆไปดี อ่ะครับฮะปั่นใหม่หน่อยปั่นใหม่ นี่ปั่นใหม่เปิดฮิวนิดนึง นี่ เปิดยิง ยิงเอ้ยโอ้โหเน้นๆ หนังสือกูขัดสองแล้วเว้ย หนังสือขัดสองแล้วเว้ยอยากจะบอกหนังสือขัดสองนี่ รู้จักเปล่าหนังสือขัดสองเจ็บปวด บอสเจ็บปวดเดี๋ยวหนังสือขัดสอง นี่โอ้เพิ่มต้านน้ำเหรอกูก็ยังยิงเข้าอยู่เพิ่มต้านน้ำเหรอ มาเปิดเหรอเปิด ยิงเหรอนี่เจอธนูปืนเจอธนูหน่อยนี่ปืนเจอธนูหน่อย ปืนเจอธนูหน่อยครับผม เรียบร้อยปืนเจอธนู ไปเลยปังปัง เรียบร้อยเอ้ยมันจะตายแล้วตีทีเดียวตายเลยจบนะครับผมโห ไอดีนี้สุดยอดถึงจะมีแต่ตัว C0 แต่ด้วยสมุดพี่นิว C2 ก็สามารถผ่านไปได้ โอเคก็ผ่าน Abyss ไปได้อย่างสวยงามนะแต่ก่อนปิดคลิปนี้นะเจ้าของไอดีบอกให้ดู artifact ให้3ตัวเน้นๆหน่อยคืออายากะอิโตะแล้วก็อายาโตะนะโดยเหตุผลบางอย่างก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันถึงให้ดูอายาโตะด้วยแต่ว่าไออิโตะเนี่ยเราแก้ไปแล้วเนาะอิโตะเราแก้ไปแล้วส่วนอายากะเนี่ยผมว่า artifact ก็น่าจะดีแล้วดูจากอัตราส่วนแต่ว่าน่าจะต้องปรับอาวุธเนาะแต่เดี๋ยวเพราะว่าอายาโตะเราข้ามไปเร็วไปหน่อยแล้ว <laughs> เรามาย้อนดูอายาโตะให้นิดนึงแล้วกันเนาะเราข้ามเร็วนิดนึงถือดาบดำเนาะ 6 994เป็นเซต2 burst 2น้ำ ปกติถ้าจะเล่นอายาโตะสาย burst เหรอใช้เซตนี้ก็เป็นเซต4น้ำก็ได้นะครับจริงๆอายาโตะผมว่าเหมาะกับเซต4น้ำเพราะว่ามัน normal attack มันบวกไงคือ damage ส่วนเยอะมันอยู่ที่ skill E อะ skill ฝนตกมันไม่ค่อยแรงหรอกมั้งมันแค่แปะน้ำปะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเปลี่ยนเป็น4น้ำก็ได้แต่ว่าถามว่าใส่เซตนี้มันก็ได้เพราะอายาโตะเป็นตัวละครที่ยังไงก็ได้นะคือผมว่าถ้าจะเล่นก็เล่นกับ Hyperbloom แหละก็เรียกฝนมาแล้วก็ตุ้มตั้มตุ้มตั้มระเบิดเมล็ดพันธุ์กันไปจะว่าไปไอดีนี้มีปั้นตัวไหนมาเล่นกับ Hyperbloom หรือยังวะ ชิโนบุมีปะเหมือนเห็นแวบๆนี่ นี่ไงชิโนบุ EM 840ได้เลยเนี่ยก็เป็นอายาโตะชิโนบุเล่นด้วยกัน นะครับผม โอเคก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณคุณผัดทองนะฮะที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับแล้วก็รีวิวดีให้ไปก็ขอบคุณที่สนับสนุนช่องด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมันจบถึงตอนนี้นะครับก็ใครที่สนใจรีวิวดีแบบนี้นะก็สามารถกดสมัครสมาชิกช่องแล้วก็ทักเข้ามาใน inbox ได้เลยแต่ว่าตอนนี้คิวนิดนึงนะไม่ได้ถึงขั้นยาวมากแต่ว่าอาจจะต้องแบบต้อง มีสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆทุกคนแล้วก็มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ตอนที่300ไปผมว่าเลขสวยมากเลยนะผมต้องมีกติกาพิเศษไหมว่าใครต้องได้ตอนที่300ไปแต่ว่ามันน่าจะอยู่ในคิวที่ทักมาอยู่ใน inbox ตอนนี้แหละก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเลือกใครนะฮะถ้าโอ้แต่ว่าขิงไอดีไม่นับนี่หว่าต้องเป็นรีวิวดีเท่านั้นด้วยนะขิงไอดีมันจะเป็นนับแย่งนะฮะโอเคก็ค่อยว่ากัน <laughs> สำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย